โครงการต้นแบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง บริษัทสามมิตรกรีนพาวเวอร์จำกัด บริษัทสามมิตรกรีนพาวเวอร์จำกัด ได้นำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้งานในรถจักรยานยนต์ โดยร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่มีพื้นที่เอื้อต่อการใช้งาน จึงได้นำระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ขนาด หนึ่ง กิโลวัตต์ ติดตั้งเป็นสถานีประจุแบตเตอรี่สำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า สี่ คัน สามารถใช้งานเป็นไฟฟ้ากระแสตรงสำหรับแบตเตอรี่ และกระแสสลับจากหม้อแปลงไฟฟ้า ตลอดอายุโครงการ ยี่สิบ ปี สามารถผลิตไฟฟ้าได้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หน่วยต่อปี หรือไฟฟ้ากระแสตรงเกือบ สามหมื่น หน่วย เทียบเท่าการลดใช้น้ำมันกว่า หนึ่งพัน ลิตรต่อปี ด้วยเงินลงทุนรวมกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท ผลตอบแทนเท่ากับ เก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ หรือคืนทุนภายใน เจ็ด ปี และสามารถนำไปขยายผลได้อย่างแพร่หลายอีกด้วย